สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ที่สดใสนะคะ เริ่มต้นด้วยการปล่อยรถเลยนะคะ วันนี้ตอนเช้านะคะ ซึ่งเป็นรถคันนี้เลยนะคะ คันนี้ลูกค้าซื้อสดนะคะ เป็น Chevrolet Colorado นะคะ ลูกค้ารถปี 2018 นะคะ เครื่อง 2.5 LT นะคะ คันนี้เป็น cab นะคะ ลูกค้า cab สามารถเปิดได้นะเดี๋ยวเราดูคร่าวๆตัวรถกันนะคะ ว่าสวยงามแค่ไหนนะคะ ก่อนปล่อยถึงมือลูกค้านะคะ นี่คันนี้นะคะโฉมก็จะเป็นโฉมนี้เลยนะคะ กระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีโลโก้เชฟโรเลตเป็นสีทองข้างหน้านะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ และก็ จัดเซตลงเรียบร้อยก็คือล้อแม็กนะคะครบชุดเลยนะคะคันนี้เป็นล้อแม็กสีดำ7ก้านนะคะ ลูกค้ามีดุมสีแดงให้ด้วยนะคะ ส่วนยางตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ลูกค้าเปลี่ยนใหม่ยกชุดเลยนะคะ ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ ตัวด้านข้างประตูหรือในส่วนของ กระจกมองข้างตัวนี้ก็สวยงามนะคะ ลูกค้า ที่จับเปิดประตูเป็นสีเดียวกันกับตัวรถตัวกระจกก็เช่นเดียวกันนะคะคันนี้สามารถเปิดแคปได้นะคะ ลูกค้า เป็นตัว All New นะคะนี่ภายในสะอาดสะอ้านกันเลยทีเดียวนะคะ สภาพยังใหม่นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะใช้งานไปแค่ 40,000 กว่ากิโลนะคะ ก็ลูกค้าที่ จะรับรถวันนี้นะคะ ก็เข้ามาเห็นรถก็ตัดสินใจแค่ภายในแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ลูกค้าเพราะว่า เห็นแล้วรถถูกใจสภาพพรีเมียมเกรดพรีเมียมทดลองขับไม่มีปัญหาตัดสินใจซื้อเลยนะคะ ออกง่ายอนุมัติไวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจัดไฟแนนซ์นะคะ สวยไหมคะลูกค้าใครที่สนใจนะคะ ก็เข้ามาดูรถได้นะคะ เรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะ ก็ถ้าจัดไฟแนนซ์ก็เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าซื้อสดก็มีแค่เงินสดกับบัตรประชาชนมาแค่นั้นก็รับรถไปเลยนะคะพรบภาษีนะคะ ลูกค้าตัวนี้มีแถมให้นะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะ แล้วก็ ยังดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ ลูกค้าก็เดี๋ยวยังไงนะคะ ในส่วนของ การสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะให้แอดมินฝนนะคะ เป็นคนสัมภาษณ์ลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินน้ำฝนจะพามาสัมภาษณ์ลูกค้าที่มาซื้อรถจากทางเรานะคะ สวัสดีค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ค่ะ สมคิดค่ะ
มาจากที่ไหนคะ
อยู่โคกมะลิอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
โอ้มาไกลนะเนี่ย
ค่ะ
<laughs> คุณพี่ตัดสินใจซื้อรถคันนี้นานแค่ไหนคะ
อืม ไม่นานค่ะ
อ๋อปุ๊บปั๊บเลย
ค่ะ
<laughs> แอดมินน้ำฝนขออวยพรให้คุณพี่รับรถไปแล้วขับขี่ปลอดภัยนะคะ
ค่ะ
ค้าขายทำมาหากินก็ขอให้กิจการการงานรุ่งเรือง
ค่ะ
ขนเงินขนทองเข้าบ้านเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ไว้วางใจให้ประเสริฐผลรุ่งเรืองดูแลค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย